นั่งรถมาดีกว่า คนละ20 บาทขึ้นลงก็เมื่อกี้พูดแล้วลืมบอกเลยว่าเราอยู่ไหน ดีดีมากดีแบบ
ชื่อร้านอะไรนะ
ทุกที่โตเกียวมันจะเนื้อแบบ
อ๋อเล็บอ่ะขอผมบอก
และตอนนี้ก็คือเจ้าถิ่นแนะนำว่าให้มา
เอายัง
You ready?
อ่ะแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
นี่ทุกคนเราอยู่ลำปางแล้วนะ
อย่าพึ่งสิยังไม่ต้องพูดรีบพูดไปไหนถ่ายยังวะถ่ายแล้ว
ช้าปรับลงปั๊บเลยปะเนี่ย
ปรับมาไม่ได้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
Saillor Max นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ลำปางเมืองต้องห้าม
ทำไมมึงต้องห้ามอ่ะ
พลาด ก็เขาบอกว่าเมืองต้องห้าม
อ๋อห้ามพลาด
เมืองต้องห้ามพลาดเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่เมื่อวานอ่ะไม้ที่ทำ
อ๋อ
vlog อ่ะไม่ได้เอามาแล้วหาไม่เจอนี่ก็มาซื้อใหม่ก็ใช้แค่ขายไปก่อนจะบอกว่าเธอไม่ค่อยน่าเลยจะบอกว่ามาลำปางรอบนี้เขาบอกว่ามาเมืองลำปางเป็นเมืองต้องห้ามใช่ไหมห้ามพลาดแต่เราพลาดหลายอย่างมากเลยอย่างเมื่อวานเราไปวัดก็ปิดวันนี้จะมากินข้าวยังไม่เปิดเปิดตอนเย็นและนี่เราอยู่ตรง ริมแม่น้ำวังนะครับ
มองอะไรนี่มองอะไรอยู่
มองวัง
มองวัง เขาก็เป็นจุดนี่จุดไฮไลท์ก็นั่งเล่นได้เห็นไหมดูดิเขาทำเป็นแบบนั่งเล่นได้อะไรได้
เป็นเหมือนอัศจรรย์อย่างเงี้ยแสดงว่าแบบน่าจะมีงานหรือเปล่าเมื่อก่อนแบบจัดงานหรือแบบนั่งดูอะไรเงี้ยเนอะ
แต่น้ำไม่มีตอนนี้ไม่มีน้ำน้ำมัน
แต่น้ำไม่มีเลยทุกคนตอนนี้คือน้ำตื้นมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวอีกร้านนึงดีกว่าตอนนี้คือ
ตื้น เราจะไปเที่ยวต่อที่
ที่
ชอมอ
ใช่เราจะเข้าไปชมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเที่ยวที่ลำปางนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอะไรโชว์อย่างหนึ่งก็คือเราจะโชว์
อะไรอ่ะ
เล็บ
อ๋อเล็บอ่ะขอผมบอก
มาเราไปกินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ
ก็หิวหิวมาก
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านโอชานะครับแต่เมื่อกี้โทรไปที่ร้านเขาแล้วเขาบอกว่ามันจะมีบางเมนูที่มันหมดแล้ว
ขายดีเนาะเพราะว่าเราคนเยอะแน่เลยอะ
ขายดีเพราะว่าเหมือนว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งที่ลำปางใครมาคือมันต้องกิน
ลำปางมันเป็นเมืองเล็กๆมันก็จะมีร้านดีไม่กี่ร้านเด็ดๆไม่กี่ร้านเนาะ
โอ้ยแต่ก็เยอะนะ
คนแต่ว่าเป็นร้านนี้เนี่ยอะไรอร่อยบาทเดียวโอ้โหอร่อยนะ
อร่อย
กับข้าวถูกมากอย่างละ 30 20 30 20แต่กินไป300กว่าก็งงเหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูทุกคนว่ากับข้าวเขาอะมีอะไรบ้างเพราะเมื่อวานอะไม่ได้ถ่ายเลยกล้องมันแบบ
แต่ไม่รู้จะดูเมื่อไหร่นะเราจะดูได้ดูปีนี้หรือปีหน้า
มีหน้าดิแหมปีนี้ก็หมดวันแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า มาครับทุกคนตอนนี้เราไปซื้อ ขนมโตเกียวนะครับเป็นขนมโตเกียวที่ขึ้นชื่อที่นี่แล้วก็ที่สาวสุดน่ารักแนะนำมาคือพี่แจนนะครับจากเพจ Jenny Go Around ทุกคนใครที่บอกว่าอยากไปรู้ ว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนเด็ดที่ญี่ปุ่นนี่ต้องตามเพจนี้เลยนะ เด็ดจริงแนะนำจริงและตอนนี้ก็คือเจ้าถิ่นแนะนำว่าให้มาซื้อโตเกียวที่นี่นะครับร้านนี้คือจะเป็นร้านธรรมดาที่แบบว่าไม่ได้เป็นร้านแบบ มีนั่งมุมนั่งเล่นอะไรอย่างนี้แต่คือว่าโตเกียวเขาอร่อยมากพาทุกคนไปที่ร้านกันดีกว่า นี่นะครับทุกคนนี่ถึงแล้วนะครับ ร้านนี้นะครับเดี๋ยวให้เปิดดู นี่ อุ้ย เห็นไหม นี่นะครับทุกคนร้านแววเบเกอรี่นะครับที่พี่แจแนะนำมานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น โตเกียวนะครับ เป็นโตเกียวที่ไม่เหมือนที่กรุงเทพนะทุกคนนี้จะเป็นแบบนี้ ไปเราซื้อเสร็จแล้วรีบไปกินข้าวกันต่อดีกว่า นี่เราก็จะมีโตเกียวแบบโตเกียวเนยกรอบด้วยโตเกียวเนยกรอบไหมคะ นี่ครับทุกคนแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ เต็มเลยอันนี้จะเป็นโตเกียวเนยกรอบด้วยนะแล้วก็จะมีโตเกียวที่เป็นโตเกียวแบบว่า ทำสดตรงนี้เลยจริงๆเขาทำสดหมดแหละก็พูดไม่ถูกอ่ะแล้วก็ทุกคนถ้าใครจะมาซื้อนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ตรงถนนทิพวรรณนะครับ เลี้ยวมาจากตรงนี้เลยแล้วก็ประมาณ150 เมตรก็จะถึงร้านเขาเลยทุกคนพี่แจนอยากแนะนำน้องมากนะซื้อที่แบบว่าเยอะมากเลยนะดูสิเดี๋ยวเราขึ้นไปกินบนรถดีกว่าพี่เจ้าของร้านเขาน่ารักมากเลย พูดจาแบบน่ารักเสียงเขาเพราะๆด้วยทุกคนใครมาลำปางก็อย่าลืมซื้อนะแล้วก็ถ้าเป็นโตเกียวเนยกรอบอ่ะจะเก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแหละเมื่อกี้เขาบอกจำไม่ได้ละความจำสั้นเฉยเลยนั่งกินกันบนรถดีกว่า นี่ครับทุกคนและนี่ก็คือ โตเกียวที่แบบว่าขึ้นชื่อของที่นี่นะเป็นร้านนี้
ใช่ร้านนี้ปะเนี่ย โตเกียวเนยกรอบไหมคะ
ข้างหลังโตเกียวเนยกรอบเล่นไปแล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้วจะบอกว่าเขาเป็นโตเกียวแบบ
<laughs> เดี๋ยวชิมไปก่อนเลยหน่อยแล้วค่อยพูดไปอ่ะพูดไป
จะบอกว่าเขาเป็นโตเกียวที่ไม่เหมือนโตเกียวที่ในกรุงเทพทุกคนแล้วก็มันเนื้อมัน ดึมๆดุมๆนุ่มๆอ่ะดูดิ
อร่อยอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ในนี่เลย หน้าหลบไปดิ หน้าหลบไปดิ มอง คนเห็นไหม
ถ่ายอย่างนี้อย่างนี้ป่ะ อ่า
เดี๋ยวจะชิมดูนะ
ใช่จะแบบครีมๆนมๆหน่อย
โอ้เฮ้ยอร่อยทุกที่โตเกียวมันจะเนื้อแบบ
แป้งแข็งอันนี้แป้งนุ่มมันไม่แบบมันแป้งนุ่มๆเนี่ย
แป้งแข็งนะ แป้งนุ่มๆทุกคนเนื้อแบบ มีความเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
โอเคครับ
มีกล่องหนึ่ง
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยกินของหวานแล้ว
ใครเปิดอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอะ หิวมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะเดี๋ยวเคี้ยวหมดแล้วจะบอกว่ามันแบบเขาเรียกว่ามันไม่หวานมากอะเนาะ
ไปแล้ว ครับ
มันไม่หวานมากซึ่งพอมันไม่หวานมากมันกินได้เรื่อย
ทุกคนดูหลังรถเราดิเรายังไม่ถึงเชียงใหม่เลยของเต็มไปหมดเลยเนี่ย ซื้ออะไรกันมีอะ
แน่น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 ไปต่อดีกว่า
ไป10 โมงแล้ว
อีกกล่องหนึ่งค่อยเก็บไว้กินต่อ
A few moments later.
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน โอชาเป็นร้านที่อีกร้านหนึ่งที่พี่แจนแนะนำมาวันนี้คือกินตามที่เจ้าถิ่นเขาแนะนำมาเลยนะครับและที่เราสั่งจะมี
เรากินแทนกินแทนแล้วนะ เจ้าหญิงแห่งลำปางเหรอที่เธอบอก
เจ้าถิ่น
อ๋อเขาคิดว่าเจ้าหญิงแห่งลำปาง
ลายนะแซวเหรอแซวเหรอ
ไม่ใช่เธอบอกเจ้าถิ่นหรืออะไร
เจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าหญิง
อ๋อไม่ว่าเจ้าหญิง
หูไม่ค่อยดีแล้วหิวมากจนหูเพี้ยนหมดแล้วเรามากินตามเจ้าถิ่นพี่แจนแล้วก็วันนี้ที่สั่งมาเรามีอะไรบ้างนะมี
ต้มจืดแล้วก็หมูสับ
มันจะต้องหมูสับ
หมูกระเทียมเอ้ยหมูกระเทียมแล้วก็
หมูน้ำมันหอย หมูน้ำมันหอย
ไข่
แล้วก็
ดาวเอ้ยไข่เจียว
ไข่เจียวหมู
หมูสับ
ไข่เจียวหมูสับต้มจืดแล้วก็หมูน้ำมันหอย3อย่างนะครับที่สั่งมา
ใช่
แล้วก็รอ
มาดูไวมากเลย
นี่ครับทุกคนอาหารมาแล้วจะบอกว่าน่ากินมากทุกอย่างดู
อร่อยมาก
นี่อันนี้สั่งมา3อย่างน่ากินทุกอย่างเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเอ้ยเดี๋ยวชิมให้ดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวขอชิม หมูผัดน้ำมันหอยนะครับที่ขึ้นชื่อนี่ นิ่มมากเลยอ่ะ ถ่ายไว้นะไม่ไหวกินก่อน โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ไปกินเสร็จแล้วอยากจะบอกว่าอร่อยมากแบบโอ้โห เนื้อน้ำมันหอยแล้วก็หมูน้ำมันหอยอ่ะดีมากตอนแรกอ่ะสั่งแค่ หมูน้ำมันหอยมานะแต่แบบเฮ้ยมันไม่อิ่มอ่ะ
อิ่มแต่เธออยากลองอีก
ไม่อิ่ม ก็
อิ่มมาก
เลยแบบว่าตอนแรกจะสั่งหมูแต่ทีนี้เธอบอกให้ฉันสั่งนี่เน่สั่งเนื้อก็เลยสั่งเนื้อมาลองกินด้วยพอเนื้อมาเชื่อปะ
เนื้อ
เนื้อแบบอร่อยมากเนื้อนิ่มแบบ
เนื้อแบบนุ่มมากแบบเนื้อนุ่มอ่ะ
โอ้นุ่มแบบ เนื้อนุ่มแล้วแบบมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแล้วแบบอร่อยจนน้ำตาจะไหลอะทุกคนคือแบบ แม่งอร่อยจริงมาลำปางนี่คือต้องมาลองเลยนะดีดีมากดีแบบ
ชื่อร้านอะไรนะ
โอชาวัฒนาใครมาต้องมาลองเลิศ
1 hour later.
เอาครับทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาบนวัดพระใหญ่แล้วครับหรือว่าดอยพระชานนะครับที่จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากคนแบบ
เยอะกรุบกริบกรุบกริบ
ใช่ไม่กรุบกริบนะ
กรุบกริบ ดีแล้วยังนี่ยังไม่เยอะออกใช่ไหม
ยังไม่เยอะอีกเหรอนี่คือนี่ยังไม่เยอะใช่ไหมแต่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วก็จะบอกว่าข้างล่างเขาจะมีเป็นรถสองแถวที่จะพาขึ้นมาข้างบนนะครับหรือใครจะขึ้นมาขับรถขึ้นมาก็ได้แต่จะบอกว่าที่จอดน้อยแล้วก็รอคิวนานซึ่งนั่งรถมาดีกว่าคนละ20
ที่จอดมันน้อย
บาทขึ้นลงก็ถือว่าโอเคแล้วคนอันนี้ครับนี่ข้างหลังจะเป็นพระใหญ่นะครับข้างหลังตรงนี้
เราอยู่ฮ่องกงเนี่ยหรือญี่ปุ่น
อยู่ญี่ปุ่นเหมือนตอนนั้นที่เราไปที่โตเกียวโตใช่ไหมแล้วข้างหลังก็จะมีเสาแดงอะ เสาแดงเหมือนแบบว่าที่ วัด ที่ศาลเจ้าอะไรศาลเจ้าจิ้งจอกอันนั้นอะ แล้วก็ข้างบนอากาศดีมากป่ะเราไป ไหว้พระแล้วก็ ถ่ายรอบๆดีกว่า นี่ครับและนี่ก็คือน้องตุ๊กตาขอฝนนะครับทุกคนแต่เราไม่ได้มาขอฝนนะรอบนี้เรามาขอ โชคลาภนี่เพจ Saillor Max สุดปังไปเลยครับนี่นะครับ
ตรงไหนดี ไปหมดแล้วก็ต้องแขวนซ้อนๆไว้
ไม่เป็นไรเราก็ แขวนซ้อนเลย ทุกคนเราลงไปถ่ายกับน้องโตโทโร่นะครับและนี่ผ่านเสาแดงเสาแดงมินิมอลมินิใจนะ ไป มาทุกคนครับ
รถช็อป
ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่แล้วกำลัง
ชายเมียงชายเมียง
ชายเมียงเชียงใหม่ชายเรียง
ชายเรียง
ชายเรียงอะไร
ฮะ
ชายเรียงอะไร
เรียงอะไร
เชียงรายแล้วชายน้อยอ่ะ
เชียงราย คุณเล่นเหรอ ต้องเล่นเหรอ
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นขึ้นไปไหว้พระก่อน วันนี้เหมือนทัวร์วัดเลย
ไม่วันนี้เราจะเป็นวันแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำบุญนะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่ แต่พรุ่งนี้ก่อน ไปวัดก็ต้องทำบุญนะ
เมื่อกี้พูดแล้วลืมบอกเลยว่าเราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่บนดอย
พระธาตุดอยสุเทพ
พระธาตุดอยสุเทพครับกำลังจะขึ้น
ใช่
ไปไหว้พระธาตุกันนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังซื้อรถรางครับขึ้นไปข้างบนคนละ20 บาทเดินไม่ไหวแล้วนี่ครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่กันข้างบน วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับแล้วนี่ อันนี้ไปซื้อกระดิ่งมาทำบุญนะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ ก็ไปทำบุญนะครับที่เขาจะสร้างยอดพระธาตุดอยสุเทพนะครับวันนี้แผ่นทองนะครับวันนี้มาพอดีโชคดีเลยอะที่เขาแบบว่ามีการสวดมนต์ด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ได้ทำบุญ สร้างกระดิ่งพระธาตุข้างบนดีมากเลยวันนี้ นี่ครับทุกคนและนี่ก็คือวิวบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับวิวข้างหลังก็จะเห็นเป็นแบบว่าเมืองของเชียงใหม่เลยทั้งเมือง
เนอะ สวยมาก
สวยเนาะ
หรือฝุ่น PM
อันนี้หมอกอันนี้หมอกอันนี้ไม่ใช่ฝุ่น PM อันนี้หมอก
ใช่หรือเปล่า
หมอกอันนี้หมอกเนี่ยคนถ้าตรงนู้นนะก็จะเป็นถนนนิมมานแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินตรงไปก็จะเป็นถนนวัวลาย
ทุกคนมันมั่ว ตรงนี้แถวนี้มันไม่รู้อยู่ยังไงไม่รู้เลยถนนมันมั่ว
พูดมาก่อนเฮ้ยจะบอกว่าอากาศดีมากเลยอะ
อันนี้ถนนไอ้นี่ถนนที่เราจะกลับกรุงเทพอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ซุปเปอร์ไฮเวย์
นั่นนี่สนามบินไงสนามบิน
โอ้ นี่สนามบินใช่ไหม จะบอกว่าวันนี้ต่างชาติเยอะมากเลยรู้สึกแบบว่ามันให้ feel แบบโอ้มันไม่เห็นต่างชาติเยอะขนาดนี้มานานแล้วนะ
ก็ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นดิเธอไม่ตื่นเต้นหรอทุกคนตื่นเต้นไหมทุกคนต้องตื่นเต้นแหละแล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าจังหวัดเชียงใหม่ใกล้กับจังหวัดอะไร
เชียงใหม่
ไม่ใช่
ใช่เมียง
ไม่ใช่
เชียงใหม่
ไม่ใช่ใกล้กับจังหวัดอะไร
จังหวัด
ทุกคนรู้ว่าทุกคนก็น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
เธอรู้อ้าวทุกคนเขารู้อยู่แล้วแหละเธอเชียงใหม่ก็เชียงราย
ฮะ จังหวัดอะไร ไม่ใช่
ลำพูนแพร่น่าน
น่านมาจากไหน นั่นไง นั่นไงมั่วละ
อ้าวพูดไปเถอะเอาหยวนๆไป
เชียงใหม่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันก็ต้องเป็นเชียงเก่าดิ เออช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะมาทุกปีเนี่ยคือต้องขึ้นมาที่พระธาตุดอยสุเทพมาไหว้พระแล้วก็มาที่วิวตรงนี้คือก็มาประจำเลยมาแบบว่า เหมือนแบบเป็นธรรมเนียมแล้วเวลามาเชียงใหม่ก็คือมาไหว้พระธาตุแล้วก็ขึ้นมานี่
เหมือนกับขอพรให้ปีต่อไปเนาะไปแล้วได้มีกำพู
ใช่ขอพรมีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็นความเชื่อนะก็คือว่าได้ขึ้นมาแล้วมันก็มีแต่สิ่งดีๆขึ้นมาจริง
จริงหรือเปล่า
ๆจริงก็รู้สึกว่าดี
ไม่ได้โกหกหรือเปล่า
เพราะว่า ทำไมต้องโกหกอันนี้ก็คือไม่ได้โกหกเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนก็ต้องมีแบบว่ามีวัดหรือมีอะไรที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นที่พึ่งหรือเป็นอะไรที่มันแบบว่า
เอางี้ดีกว่าทุกคน ว่าคลิปนี้เราจะได้ดูเดือนไหน
ไหนๆก็ได้ดูแหละเดี๋ยวก็เจอกัน
<laughs>
ทุกคนเดี๋ยวก็ทุกคนได้เจอกันแน่นอน
ถ้าเดือนไหนยังไม่บอกนะ
ยังไม่บอก ลุ้น เฮ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> ตื่นก่อนเดี๋ยวตกบันได <laughs> บอกว่าทุกคนเราก็ ไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปข้างบนพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้วนะครับและนี่เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมาเราขึ้นลิฟต์ใช่ไหมไอ้ขึ้นรถรางรถเลื่อนอ่ะ
เราขาดทุนเลย
ไม่เป็นไรเราก็ได้เดินไม่มีขาดทุนเราก็ถือว่าทำบุญไปในตัว
เด็ดเลิศเลิศเธอจิตใจดีอ่ะชอบจัง
เลิศเลิศ ใช่นี่ทางลง นี่ทางลงทุกคน ทางลงนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าแบบว่าถ้าทำ vlog แต่สมัยก่อนอ่ะจำได้ป่ะที่เราไปเดินเขาคิชฌกูฏกันอ่ะอันนั้นน่ะสุดยอดเลยเนาะ ครั้งแรก
เดี๋ยวจะไปเขาปีหน้าจะไปเขาคิชฌกูฏนะ
ไม่ได้ไปเขาคิชฌกูฏแต่ตอนนี้เดินลง นี่ก่อนดีกว่าเป็นไงวันนี้อากาศดีไหม
ดีมากเลยไม่หนาวไม่ร้อนแบบโอเคเลยอ่ะ
อากาศดีจริง สิ้นปีนี้พูดเลยว่าอากาศดีมาก
ดีมากคือตอนแรกจะมาเชียงใหม่อุ้ยจะมาจะร้อนหรือเปล่าไม่เลยดีมากเลย
โอ้ใช่ตอนแรกคิด ว่า
I love you
จะร้อนนะแต่ก็ไม่ร้อนตอนนี้มีคนงองแงอยากจะได้กางเกงช้างอยากจะเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งท่านก็เลยบอกว่าเอ้ยทุกวันนี้ยังไม่เป็นนักท่องเที่ยวอีกเหรอ เที่ยวทั้งปี เที่ยวทั้งปีเที่ยวจนแบบว่าทำคลิปไม่ทันอ่ะ
ไม่
คลิปค้างเยอะมากเลย
ทำไม่ทันหรือไม่ทำ
ทำแต่ไปเที่ยวจนมันทำไม่ทันแต่ถ้าใครตามเพจ
ทุกคนจะบอกว่าถ้าทุกคนดูนะทริปญี่ปุ่นทริปกาญจนบุรีทริปหัวหินไม่มีสักทริปเลยเพราะนางไปไหนไม่รู้ นางยังไม่กลับไปเที่ยว
อันนี้ก็มีเชียงใหม่เพิ่มอีกอะทุกคนคิดดูคือ
เธอก็บอกเขาสิไปรับคนเด็กตัดต่อไหม รับคนตัดต่อแต่งานฟรี
ใครแบบว่าว่างหรือแบบอยากจะมาฝึกผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาตัดต่อให้ได้นะเราพร้อมแบบว่าให้ทุกคนมาใช่เราพร้อมทุกคนตัดต่อคลิปให้นะ
แล้วพอ ส่งคลิปเหรอ
2 hours later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วอันนี้ที่พักเราก็คือชื่อว่ากอรี่นะครับกอรี่อะไรวะชื่อกอรี่เลยนะ กอรี่บิวตี้สูทนะครับเนี่ยจองเองแล้วลืมเองจะบอกว่าห้องราคาดีมากแล้วก็ห้องสวยมากทุกคนห้องคือดีราคาถูกแต่จะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าที่จอดรถเขาจะมีจำกัดใครที่ขับรถมาก็ต้องแบบว่าคอยดูที่จอดรถดีๆนะครับ
ไม่บอกว่าเข้ามาเร็วหน่อย
ใช่
แล้วค่อยออกไปเที่ยวเพราะว่าที่จอดรถน้อย
ใช่ถึงถ้าใครสะดวกมาแบบว่ามาแล้วรถมาจอดแล้วนั่งรถไปหรือเดินเล่นอะไรเงี้ยก็จะสะดวกแล้วก็ที่พักตรงเนี้ยไม่ไกลจากพวกประตูท่าแพหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะคือใกล้ๆดูห้องดีกว่าในห้องก็จะประมาณนี้ครับนี่ห้องถูกมากเลยนะทุกคนห้องดีมากด้วยดูดิ ห้องคือแบบ โอ้โหใหญ่โตโถงอ่างถางมากเลยนะห้องราคาถูกดีไม่แพงและไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นอ่างแช่ตัว หรือว่ากล้องดับเมื่อกี้เปิดไฟก่อน นี่เปิดไฟด้วยว่ะ อ๋อมีข้างนอกอุ้ย โอเค เมื่อกี้ปิดไฟ นี่ทุกคนก็มีอ่างใครที่แบบว่ามาเที่ยวแล้วแบบโอ๊ยฉันเหนื่อยมากฉันจะต้องนอนพักอ่างอาบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ แช่ตัวสบายๆฟินๆนะทุกคนแล้วข้างล่างเขาก็จะมี bubble bath ให้ด้วยแต่ต้องซื้อนะไม่ได้ให้ฟรีห้องก็ประมาณนี้เนาะก็โอเค วันนี้ก็ขอนอนก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเที่ยว
เช้าปะมีใช่ไหม
มีอาหารเช้าใช่ที่นี่มีอาหารเช้าแล้วข้างบนอ่ะวิวดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายข้างบนดูว่า
มีสระว่ายน้ำปะเนาะ
มีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำข้างบนคือดีมากทุกคน
แต่เราต้องเกงในว่ายน้ำมา
ไม่เป็นไร เราไม่เล่น
ไม่เล่น
<laughs> เราไม่เล่นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็จบคลิปเท่านี้ดีกว่าเนาะแล้วค่อยๆเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า
วันนี้วันที่ไหนวันที่2ของเราแล้ว
วันนี้วันที่2
เรามา5วันวันที่2
เรามา5วันแต่วันแรกอะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย มาถ่ายวันนี้วันแรก โอเคทุกคนไปแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้